ตอบคำถามนี้นะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบหก ใส่ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และเพิ่มชักอีก สาม นะครับ ตัวตัวข้อเหวี่ยงข้อชัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็น ห้า ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ลบกับ ห้าสิบห้าจุดหก ที่เป็นชักเดิมของเวฟร้อยสิบนะครับ จะได้เท่า จะได้ออกมาอยู่ที่ สาม นะครับ สองจุดสาม นะครับ หาร สอง จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็มาบวกชัก สาม บวกอีกชัก สาม ก็จะเป็นเพิ่มชักเป็น สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ สี่จุดห้า ใส่ลูก ห้าสิบหก มิลนะครับ ก็ ตัวลูกเดิมของเวฟร้อยสิบอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ ชักเดิม ห้าสิบห้าจุดหก มิล ปริมาตรกระบอกสูบเดิมคำนวณได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิม เก้าจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับ ตัวเบ้าฝาเดิมคำนวณย้อนกลับโดยเอาเอาซีซีตั้งหารด้วยอัตราส่วนการอัดลบหนึ่งเท่ากับ สิบสามจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ก็คือเป็นเป็นเบ้าฝารวมนะครับ ใส่ลูกใหม่ขนาด ห้าสิบหก มิล ชักใหม่ก็คือ ห้าสิบห้าจุดหก บวก ด้วย แปดจุดสาม ได้ หกสิบสามจุดเก้า มิลครับ ก็เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ จากลูกใหม่และชักใหม่นะครับ ได้ สามจุดหนึ่งสี่ ตัวนี้เป็นค่าพายนะครับ คูณ ห้าสิบหก คูณ ห้าสิบหก คูณ หกสิบสามจุดเก้า หารด้วย สี่พัน ตัว สี่พัน ก็คือแปลงหน่วยจากมิลให้เป็นเซนนะครับ ก็จะได้ ซีซี ออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม ซีซี นะครับ มาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่จาก เบ้าฝาเดิมนะครับ เบ้าฝาเดิม เบ้าฝาเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเรายัดลูกเนี่ย ตัวเบ้าฝามันจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือควรจะตวงเบ้าฝาแล้ว เอามาแทนค่าตรงนี้ใหม่นะครับ ก็สมมติถ้าเป็นเบ้าฝาเดิม ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม บวกด้วย สิบเอ็ด สิบสามจุดหนึ่ง หารด้วย สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ได้ สิบสามต่อหนึ่ง ถ้าใช้เบ้าฝานี้อัตราส่วนการอัดนี้นะครับ แนะนำเป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ถ้า อี ยี่สิบ ก็ได้แต่อาจจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ส่วน ถ้าเกิดเป็นเบ้าฝาสูบรวมที่แนะนำนะครับ แบบ static compression ratio คือถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น เก้าต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี นะ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบห้าจุดเจ็ด ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสองต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบสี่จุดสาม ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี แปดห้า เลือกอัตราส่วนการอัด สิบสามต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ ได้ สิบสามจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ส่วนหัวฉีดเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็น ค่าประมาณนะครับ ถ้าทางที่ดีก็คือควรจะต้องทำการทดสอบหรือทำการ remap ให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆนะครับ แต่ใครถ้าเกิดยังหาค่าเริ่มต้นไม่ได้ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ก็ถ้าเกิดใช้น้ำมัน เก้าห้า หัวฉีดเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ซีซีนะครับ ก็หาเบอร์ที่ใกล้เคียงนะครับ ส่วนถ้าเป็นน้ำมัน เก้าห้า ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ถ้าเป็น อี ยี่สิบ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ถ้าเป็น อี แปดห้า ก็ที่ประมาณ สองร้อยสี่ ซีซี นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปปรับจูนลองวิ่งดูดูค่า เอ เอฟ ratio ดูนะครับ ว่ามันอยู่ค่าตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ